من لدن آدم إلى محمد صلى الله عليه وسلم، يعني ماذا أتى به كل هؤلاء الأنبياء؟ ما هي رسالتهم؟ تفضل شيخ.
بارك الله فيكم ครับพี่น้องผู้ศรัทธาครับ มนุษย์เรานี่จำเป็นอย่างหนึ่งก็คือการมีศาสนา การมีผู้มาบอกนะการมีผู้มาบอกต่อเรา ผู้ที่เป็นสื่อที่นำบทบัญญัติของพระเจ้ามาสู่มนุษย์ พระเจ้าได้แต่งตั้งมาตั้งแต่ยุคตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่วันสร้างโลก ตั้งแต่การสร้างโลกมาตั้งแต่แรกๆเลยมาพี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ บทนี้เองที่เราอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจว่า พระเจ้าเนี่ยนะได้สร้างมนุษย์คนแรกนี่หลายคนที่พี่น้องชาวไทยยังไม่รู้ ที่เราไปถามมาใครคือคนแรกนี่ยังไม่รู้ วันนี้ต้องรู้ นั่นก็คืออาดัมนะครับ อาดัมหลังจากนั้นก็คือฮาวะ หรือที่เราเรียกว่าอาดัมและอีฟที่พี่น้องชาวคริสต์เรียกกัน เพราะฉะนั้นจากจุดนี้พี่น้องครับ เรานี่ต้องเข้าใจโครงสร้างของการสร้างมนุษย์นะเพราะฉะนั้นมนุษย์เรานี่ยิ่งอยู่ไปนี่ยิ่งห่างเหิน พระเจ้าก็เลยส่งศาสดา ศาสดาคือผู้ที่ทำหน้าที่นำบทบัญญัติของพระเจ้ามาสู่มนุษยชาติ และก็ในบรรดาศาสดา เราเป็นมุสลิมเนี่ยเราศรัทธาแล้วก็ให้เกียรติทุกศาสดา เราให้เกียรติตั้งแต่ศาสดาเยซูหรืออีสาอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีมูซา ท่านโมเสส นั่นคือศาสดาของเรา และศาสดาท่านสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เพราะฉะนั้นเราศรัทธาตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นต้นไป ไปจนถึงนบีอาดัม พี่น้องผู้มีเกียรติครับ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาว่าใครคือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ว่าโดยสรุปเราจะมารู้จากสักสักเสี้ยวหนึ่งของท่านนบีของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือในอิสลามนี่เราจะไม่เรียกว่าศาสดาพี่น้องครับ เพราะว่าศาสดานี่ในภาษาไทยเราจะหมายถึงผู้ก่อตั้งศาสนา แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดไม่ใช่เป็นผู้ก่อตั้งศาสนานี้ เพราะศาสนาอิสลามมีมาตั้งแต่วันสร้างโลกมาแล้ว ทุกศาสดาที่มาก็คืออัลอิสลาม ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน ท่านนบีมุฮัมมัดไม่ได้ถูกส่งมาเฉพาะชาวอาหรับ ชาวเมกกะ ชาวมะดีนะห์เท่านั้นไม่ใช่ แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดถูกส่งมาเพื่อมนุษยชาติทั้งปวง ไม่ใช่เฉพาะมนุษยชาติ แต่รวมทั้งสัตว์ รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน
اللهم صل وسلم.
บารักัลลอฮุฟีกเชค
بارك الله فيك شيخنا الحبيب. سؤالنا حتى.